สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะ วันนี้มาเจอกับเมย์ช่วงบ่ายๆเนาะสำหรับวันนี้นะคะเมย์มีรถกระบะมาให้กันนะคะสามคันเลยเนาะทั้งหมด สาม รุ่น สาม ยี่ห้อเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนเนาะกำลังมองหารถบ้านสวยๆ สภาพดีๆอยู่นะคะ แวะเข้ามาดูกันได้เนาะที่สินชัยคาร์เซ็นเตอร์นะคะ เข้ามาสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลย และที่สำคัญนะคะ ก่อนจะไปดูรถกันนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเราไว้ด้วยเนาะฝากช่องทางการติดต่อสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะ เบอร์โทรศัพท์เบอร์แรกเลย ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ แปด ห้า หก หก หนึ่ง เจ็ด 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 เก้า ค่ะ ไอ ดี ไลน์ ของเรานะคะ S I S I N C H A I ค่ะตามด้วยเลขสองสินชัยสองสาขาขอนแก่นของเรานะคะ หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ของเราเข้ามาก็ได้เนาะอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ฝากเบอร์ตามด้วยชื่อนะคะ และรถที่ลูกค้าต้องการแจ้งมาทาง inbox ได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนสงสัย อะไรเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับรถนะคะ หรือว่าคุณประกอบอาชีพอะไรกลัวออกรถไม่ได้นะคะ อยากได้ ทาง inbox ของเราได้เลยเนาะวันนี้นะคะไม่รอช้าแล้วเนาะเราไปดูรถคันแรกกันเลยนะคะ สำหรับรถคันแรกของเราวันนี้นะคะเป็น นะคะ สีขาวนะคะสวยมากเลยตัวนี้เนาะรถเพิ่งเข้ามาเลยนะคะ มีบันไดข้างบันไดหลังอย่างดีเลยนะคะ แม็กอย่างดีนะ ท่านไหนสนใจค่ะ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro คันนี้นะคะแคปหน้าจอสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลย ใครจองก่อนให้สิทธิ์คนนั้นก่อนไปเลยนะคะสำหรับ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro คันนี้เครื่องยนต์ สองจุดสอง ซีซี เป็นเกียร์ manual นะคะ ปี สองพันสิบสี่ ปี สองพันสิบสี่ นะคะ ราคาปกติ สามแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย สามแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย ค่ะ วันนี้จัดราคาโปรโมชั่นลดให้สุดๆไปเลย สองหมื่น บาทนะคะ ตัวนี้ลดไปเลย สองหมื่น บาทนะคะ สามแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะคะ นะคะ ฟังกันให้ดีๆนะคะ สามแสน เก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ ตัวนี้สวยมากเลยนะคะ ตัวนี้ Airbag หนึ่งใบเนาะ ไมล์วิ่งมาได้ เจ็ดหมื่น กว่ากิโลเมตรนะคะ เจ็ดหมื่นสี่พัน กว่ากิโลค่ะ ตัวนี้สภาพนะคะ บอกเลยนะคะ สภาพคุ้มค่าสุดๆเลยนะคะ พูดถึงสภาพกับราคาคุณภาพเกินราคาแน่นอนนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจเป็น Mazda บี ที ห้าสิบ Pro นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดสอง เป็นเกียร์ manual นะคะ ปี สองพันสิบสี่ ตัวนี้ราคา สามแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ลดพิเศษให้ไปเลย สองหมื่น บาทนะคะ ตัวนี้สวยมากนะคะ คุ้มค่าสุดๆกันไปเลย และที่สำคัญผ่อนยาวถึง แปดสิบสี่ งวดนะคะ แปดสิบสี่ งวดกันเลย เจ็ด ปี เหลือเพียงนะคะ ค่างวด เจ็ด ปี เหลือเพียง หกพันสองร้อย เองนะคะ สวยมากนะคะ นี่เลยสำหรับลูกค้าท่านไหนกำลังมองหารถอยู่ห้ามพลาดกันเลยนะคะ วันนี้จัดราคาโปรโมชั่นลดไปเลย สองหมื่น บาทนะคะ ใครเจาะก่อนให้สิทธิ์คนนั้นเจาะก่อนเลยนะคะ แจ้งมาทาง inbox ได้เลยนะคะ ใครสนใจนะคะ คันที่สองนะคะเรา Ford Ranger นะคะ Ford Ranger นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดสอง ซีซี เป็นเกียร์ manual นะคะ เป็นเกียร์ manual ตัวนี้ปี สองพันสิบเจ็ด ตัวนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ราคาจากปกติ สามแสนนะคะ แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ตัวนี้ลดให้พิเศษจริงๆนะคะ เหลือเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ตัวนี้ลดไป หนึ่งหมื่น บาทนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจค่ะ เป็น Ford Ranger ตัวนี้เครื่องยนต์ สองจุดสอง หก สปีดค่ะ เป็นเกียร์ manual ปี สองพันสิบเจ็ด ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ตัวนี้ พันกว่ากิโลเมตรค่ะ แปดหมื่นสามพัน กว่ากิโลเมตรเองเนาะ นี่เลยนะคะ เราไปดูภายในรถกันเลย ใหม่ คุณภาพนะคะ คัดมาเกรด เอ ทุกคันนะคะ ตัวนี้เลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นสามพันหกร้อย กว่ากิโลเมตรนะคะ ตัวนี้ Airbag คู่หน้านะคะ Airbag คู่หน้าเป็นเกียร์ manual นะคะ ดูด้านหน้าได้เลยตัวนี้นะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ Ford Ranger คันนี้สวยมากนะคะ ดูวิทยุนะคะ ตัวนี้ฟังก์ชันวิทยุนะคะ สวยมากออกแบบมาอย่างสวยเลยนะคะ สำหรับ Ford Ranger คันนี้ เป็นยาวถึง แปดสิบสี่ งวดนะคะ ผ่อนยาว แปดสิบสี่ งวดค่ะ ใครสนใจแคปรูปแคปหน้าจอเลย เครื่องยนต์ สองจุดสอง ซีซี หก สปีดนะคะ ตัวนี้ ใครอยากสอบถามข้อมูลอะไรเพิ่มเติมแจ้งมาทาง inbox ได้เลยนะคะหากหรือว่าอยากได้รถเก๋งอีโคคาร์นะคะ อยากได้รถเก๋งกลางๆ อยากได้แบบไหนรุ่นไหนกันอยู่ อยากได้เป็นรถครอบครัวนะคะ รถ เอส ยู วี ก็มีนะคะ เราไปดูคันที่สาม สำหรับคันที่สาม เป็น นิสสัน นาวาร่า คาลิเบอร์ เครื่องยนต์ สองจุดห้า เป็นเกียร์ manual ปี สองพันสิบสาม ปี สองพันสิบสาม นะคะ ตัวนี้ราคาปกติ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ลดไปเลย สองหมื่น บาทค่ะ ตัวนี้ลด สองหมื่น บาทนะคะ สำหรับ นิสสัน นาวาร่า คาลิเบอร์ คันนี้เครื่องยนต์ สองจุดห้า ปี สองพันสิบสาม ราคาจัดโปรโมชั่นเหลือเพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ค่ะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ตัวนี้ผ่อน หก ปีค่ะ อยู่ที่ หกพันสองร้อย หก ปี สอง หกพันสองร้อย นะคะ เจ็ดสิบสอง งวดนั่นเอง หรือว่าลูกค้าท่านไหนอยากผ่อนยาวนะคะ จัดให้เลย ห้าพันหกร้อย ห้าพันหกร้อย กว่าบาท เจ็ด ปีค่ะ แปดสิบสี่ งวดนะคะ ตัวนี้สวยมากนะคะ เปิดแคปได้ด้วยเนาะ ตัวนี้เปิดแคปได้ด้วยนะคะ สำหรับนิสสันนาวาร่าคันนี้นะคะ ย้ำอีกทีเนาะเครื่องยนต์ สองจุดห้า เป็นเกียร์ manual ปี สองพันสิบสาม ราคาเหลือเพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ใครสนใจนะคะ แคปรูปแคปหน้าจอมาได้เลยนะคะ ใครจองก่อนให้สิทธิ์คนนั้นก่อนเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ แจ้งมาทาง inbox ได้เลยของเราเริ่มต้นนะคะ จองได้ตั้งแต่ ห้าร้อย บาทขึ้นไปเนาะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทรเข้ามาสอบถามได้เลยค่ะ สำหรับช่องทางการติดต่อสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะ ช่องทางการติดต่อเบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ แปด ห้า หก หก หนึ่ง เจ็ด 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 เก้า ค่ะ และ ไลน์แอดของเรานะคะ S I S I N C H A I ค่ะ ตามด้วยเลขสอง สินชัยสอง สาขาขอนแก่นของเรานะคะ ใครอยากได้รถสวยสภาพดีนะคะ แวะเข้ามาที่นี่ได้เลยสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะ ห้ามพลาดกันเลยเนาะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถอย่าลืมกดติดตามเราไว้ได้เลยนะคะ เพราะว่านะคะหลังจากพรุ่งนี้นะคะ เมย์จะมีรถอะไรมาสวยๆมาฝากกันก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามไว้ได้เลยจะได้ไม่พลาดนะคะรถสวยๆ โปรโมชั่นถูกๆ ของสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเราเนาะวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ